สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหตุการณ์ปะทะที่ย่านบ่อนไก่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในช่วงบ่ายเกิดเหตุไฟไหม้บริเวณเสาไฟฟ้า ผู้ชุมนุมและอาสากู้ชีพเข้ามาช่วยกันดับเพลิงไม่ให้ลามไปบริเวณตึก หลังจากไฟมอดลง เสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นตลอดเวลาทั่วทั้งถนน สิบสี่นาฬิกา ที่นี่ พรสวรรค์ นาคะไชย อายุ ยี่สิบสาม ปี อาชีพ พนักงานโรงแรม ถูกยิงบริเวณท้อง ทำให้ตับฉีกขาด สิบสี่นาฬิกา ที่นี่ มานะ แสนประเสริฐศรี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาสาสมัครปอเต็กตึง ถูกยิงขณะเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ขณะแต่งกายเครื่องแบบกู้ชีพครบถ้วน และขณะถือธงกาชาดอยู่ในมือ บาดแผลกระสุนปืนทำลายสมอง กระโหลกศีรษะทางด้านขวาแตกละเอียด เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ สิบสี่นาฬิกา ที่นี่ วารินทร์ วงศ์สนิท อายุ ยี่สิบแปด ปี อาสาสมัครศูนย์นเรนทร ถูกยิงบริเวณอก บาดแผลกระสุนทะลุหัวใจ สิบสี่นาฬิกา ที่นี่ เกรียงไกร เลื่อนไธสง อายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพ ขับรถแท็กซี่ ถูกยิงทะลุเส้นเลือดใหญ่ เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล